สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ Mall นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ กำไลหัวบัวพลอยนพเก้า ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ตรงตามตำรา2ชุดและเพชรเกสร4เม็ด 0.20 กะรัตเพชรเกสร20 เม็ด 0.28 กะรัต เพชรรวม 0.48 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 16.81 กรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.7 เซนติเมตรราคา 66,700 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นเครื่องประดับมงคลนะครับประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้เป็นพลอยตรงตามตำราหมดนะครับประกอบไปด้วยไพลินมรกตทับทิมโกเมนเพทายบุษราคัมไพฑูรย์มุกดาหารและเพชรครับ มีด้วยกันทั้งหมด2ชุดนะครับ เป็นพลอยแท้หมดอัดแน่นด้วยนพคุณนพเก้าแท้ทุกเม็ดครับส่วนงานเพชรให้มาเม็ดใหญ่นะครับสวยงามเล่นไฟดีหมดครับไม่นวลไม่เหลืองครับ ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นงานใหม่นะครับงานใหม่ดีนะครับข้อดีอย่างแรกนะครับตัวเรือนจะเหนียวและแข็งแรงทนทานมากกว่างานเก่าและงานโบราณครับ พลอยเจียไนสวยงามดีทุกเม็ดได้สัดส่วนนะครับสังเกตตาแมวนะครับเส้นตรงสวยงามนะครับ ถ้าพลอยเจียไนไม่ดีตาแมวจะไม่ชัดและไม่ตรงครับพลอยเซตนี้สวยงามดีหมดทุกเม็ดครับส่วนตัวเรือนนะครับแข็งแรงทนทานครับ เป็นลายเกลียวเชือกนะครับลายนี้แข็งแรงแน่นอนครับใช้งานง่ายนะครับแค่ง้างออกมานะครับตัวล็อกแข็งแรงทนทานดีหมดครับง้างเต็มที่ได้ประมาณนี้นะครับ ถอดเข้าถอดออกง่ายสวมใส่ง่ายครับ ชิ้นงานนี้น้ำหนักเยอะนะครับ 16.81 กรัมใช้ทองคำเกิน1บาทนะครับเดี๋ยววัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้ชมนะครับประมาณ 5.7 เซนติเมตร พี่ๆท่านไหนนะครับที่ข้อมือใหญ่ใส่ได้แน่นอนครับ ชิ้นงานนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้และงานตัวเรือนทองคำครับพร้อมเงื่อนไขซื้อขายรับแลกเป็นคืนครับใช้งานหมดแล้วขายคืนได้เป็นชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับ ราคานะครับ 66,700 บาทขอมาจำเพียงแค่ 6,700 บาทนะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับที่นี่มาจำติดจองนานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับ สามารถขอออกใบเซอร์ทั้งเพชรและพลอยได้ครับ มีค่าบริการเล็กน้อยใบเล็ก 500 บาท ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ ที่นี่การันตีขายแต่ของแท้นะครับ ยินดีให้ตรวจสอบได้หมดครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยู่กทมสามารถรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ เครื่องประดับมงคลชิ้นนี้นะครับ สวยๆ ชิ้นงานใหม่นะครับ พลอยสวย ตัวเรือนสวย ทองคำหนาๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับมัดจำติดจองนานได้นะครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ